เฮ้ยดีไซน์ระวังโอ้ลมแรงมากทุกคน ดีไซน์เกิดอะไรขึ้นคะฝุ่น
พายุเฮ้ย
เฮ้ยระวังระวังปิดก่อนปิดก่อนเฮ้ย พายุ
ฝุ่นเข้าตา
ฝุ่นเข้าตาเหรอเดี๋ยว คุณแม่ไปดูก่อนโอ้ลมแรงมากทุกคน โอ้ดีไซน์ระวัง ดีไซน์ โอ้โชคดีมาแล้วโชคดีขึ้นบ้านลูกโชคดีขึ้นบ้านให้น้องเข้าไปด้วย น้ำมนต์ โอ้เฮ้ย ต้นไม้นะเกมล้มหมดเลย ไปช่วยกันจับ
กำแพง
เฮ้ยรั้วพังอุ้ย เฮ้ยรั้วพัง ดูนะเกมสิแย่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ลงมาเร็ว
ทำไม
<laughs> ลงไปช่วยนักเกมลงไปช่วยนักเกมจับต้นไม้พ่อขึ้นบ้านเร็ว มันจะหักอะสิล้มหมดเลยเฮ้ยเอามันนอนเฮ้ยมันนอนก็รากมันก็จะนี่ป่ะ เฮ้ยดูดิดีไซน์รั้วพัง นี่ รั้วพังเรียบร้อย ลมแรงมาก หวังว่าจะไม่มีลูกเห็บ โอ้ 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 โอ้ยฝนลงเม็ดแล้วฝนลงเม็ดแล้ว
ไฟดับแล้ว
ฝนตกแล้วทุกคนตอนนี้ฝนลงเม็ดมาแล้วนะโหเมื่อกี้ลมแรงมาก ตอนนี้ฝนตกมาละ ลมไม่แน่ใจว่าจะหยุดหรือยังนะนี่ยังพัดอยู่ เป็นพายุฝนฤดูร้อนเนาะ เป็นพายุฤดูร้อน คุณลุงข้างบ้านมาดูรั้วนะคะเพราะว่ารั้วเขาพังสังกะสีเขาหลุด ไปน้ำมนต์แม่มารับกลับบ้าน <laughs> กลัวกลับบ้านไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมันมืดแล้วไม่มีใครมารับเกียร์นะ
<laughs> ไป อาจจะตกแป๊บเดียวก็ได้บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาใหม่ หยุดแล้วมา
หยุดแล้วมา นู่นแล้วก็จอดรถซะตากฝนเลยนะ
มะพร้าวร่วงเต็มเลยอ่ะ จะออกไม่ได้นะเนี่ย มะพร้าวร่วงเนี่ย
นอนนี่กลับไม่ได้อะ <laughs> กลับไม่ได้ก็นอนนี่ไป ไปแล้วพี่น้ำมนต์กลับบ้านแล้ว
จะพักออกไม่ได้
น้าเกมน่าจะไม่ได้ถ่ายคลิป โอ้ดูสิ มีลูกเห็บไหมดูสิ ไม่มีลูกเห็บนะมีแต่ฝนกับลม ลมยังมีอยู่เลย